สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของกีฬาและนันทนาการนะครับ ครูผู้สอนก็คือครูอัคเดชศรีเทพนะครับ หรือว่าครูตั้นเองนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ นักเรียนแต่ละคนนะครับ ก็จะมีความชอบนะครับ แล้วก็ความสามารถในการเล่นกีฬาแต่ละชนิดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนอาจจะชอบวิ่งนะครับ บางคนอาจจะชอบ การ วางกลยุทธ์นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะชอบว่ายน้ำนะครับ แต่ว่ากีฬาทุกชนิดนะครับ จะเหมาะสมกับทุกคนเสมอไป นั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ โดยก่อนที่นักเรียนจะเล่นกีฬานะครับ ครูก็ขอแนะนำให้นักเรียนนะครับ พิจารณานะครับว่าจะเลือกเล่นกีฬาให้เหมาะกับสมกับตัวเองได้อย่างไรนะครับ เนื่องจากว่า นักเรียนจะได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาชิ้นนั้นได้อย่างสนุกนะครับ และเต็มที่โดยไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ เพราะถ้าหากนักเรียนเลือกกีฬาที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ผลร้ายที่ตามมาอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ หรือว่าโรคประจำตัวกำเริบนะครับ และบางครั้งนะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับ และแน่นอนนะครับว่าไม่มีใครต้องการให้เกิดเรื่องที่น่าเศร้าเช่นนี้นะครับ ดังนั้น เรามารู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ประเมินความพร้อมของตัวเองก่อนนะครับ ว่านักเรียนจะเลือก กีฬาอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับผม นะครับ การเลือกเล่นกีฬาให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือ เลือกกีฬาให้เหมาะกับช่วงอายุนะครับ กีฬาบางอย่างนะครับ ก็เหมาะสมกับผู้เล่นในวัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกเล่นกีฬาจึงควรพิจารณาจากอายุเป็นสำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะให้ผู้สูงอายุนะครับ มาเล่นกีฬาที่ต้องออกแรงเยอะๆ หรือใช้กำลังมากเกินไปนะครับ อย่างชกมวยหรือว่า วิ่งเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยก็คงจะไม่เหมาะสมนะครับ ดังนั้นนะครับ กีฬาที่ผู้สูงอายุควรจะเล่นนะครับ คือกีฬาที่ใช้ร่างกายไม่มากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น กีฬาหมากรุก กีฬาหมากฮอสนะครับ ซึ่งสามารถช่วยฝึกความคิดและก็การวางแผนได้ดีนะครับ หรือจะเป็นกีฬาเปตองนะครับ ที่ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ ก็ในส่วนของ เด็กนะครับ ช่วงอายุ 1-12 ปีนะครับ ก็ การเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ยัง ไม่เจริญเต็มที่นะครับ ดังนั้นการเลือกเล่นกีฬาที่ไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ ก็จะเป็น ผลดีกับตัวนักเรียนเองนะครับผม เรามาดูนะครับขั้นตอนที่2นะครับเรื่องเล่นกีฬาให้เหมาะกับความพร้อมของร่างกายนะครับความพร้อมของร่างกายก็คือสิ่งสำคัญในการเล่นกีฬาอย่างมากนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาร่างกายนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะครับควรเลือกกีฬาให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับหรืออาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญนะครับก่อนว่า จาก อาการที่ เป็นนะครับควรเลือกหรือห้ามเล่นกีฬาชนิดใดนะครับเพราะถ้าหาก เลือกกีฬาที่ไม่เหมาะสมนะครับจากผลดีนะครับก็จะทำให้กลายเป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับ เรามายกตัวอย่างเช่นนะครับ โรคหัวใจนะครับ ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับหลีกเลี่ยงกีฬาที่ใช้กำลังมากนะครับเพราะเสี่ยงเกิดภาวะแทรกซ้อนเสียชีวิตได้นะครับ โรคเบาหวานนะครับก็ไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอนนะครับเพราะอาจเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อบริเวณที่ฉีดอินซูลินนะครับอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับหลังฉีดนะครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คือ การแกว่งแขนรำมวยจีนนะครับหรือว่าวิ่งเหยาะๆนะครับขี่จักรยานนะครับหรือก็ว่ายน้ำช้าๆนะครับนี่ก็ เป็นการเลือก เล่นกีฬานะครับ ที่เหมาะสมกับความพร้อมของร่างกายนะครับ เรามาดูข้อ3นะครับเลือกกีฬาให้เหมาะกับความชอบนะครับข้อนี้คือ1ส่วนสำคัญเลยนะครับเพราะว่าหากไม่มีความชอบหรือว่าความสนใจในกีฬานั้นๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับต่อให้ช่วงวัยจะเหมาะสมแค่ไหนหรือว่าร่างกายจะพร้อมขนาดไหนนะครับนักเรียนก็คงไม่มีความสุขที่จะเล่นกีฬาชนิดนั้นอยู่ดีนะครับครูขอยกตัวอย่างนะครับลูกศิษย์ของครูคนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนที่กลัวบอลมากๆนะครับแค่เดินผ่านเล่นคนเล่นฟุตบอลนะครับก็รู้สึกว่าใจคอไม่ดีแล้วนะครับเขาจึงกลายเป็นคนที่ไม่เหมาะกับ กีฬาที่เป็นลูกบอลกลมๆนะครับเพราะว่ามีความกลัวมากนะครับดังนั้นนะครับเขาจึง ชอบเล่นกีฬาประเภทหมากรุกนะครับแบดมินตันฮูลาฮูปนะครับ หรือว่าวิ่งเล่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับครูเชื่อว่า พื้นฐานจากความชอบนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากเช่นกันนะครับ ก็สำหรับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้นะครับครูก็มี แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ โดย ข้อ1นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับแล้วก็ทำลงในสมุดนะครับข้อ1ก็คือการเลือกเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับตัวเองมีกี่ขั้นตอนนะครับอะไรบ้างนะครับที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับข้อ2นะครับกีฬาที่เหมาะสมกับตัวนักเรียนนะครับก็คือกีฬาประเภทใดนะเราจะเลือกกีฬาที่เหมาะสมกับเราจากอะไรนะครับข้อ3นะครับกีฬาที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับคือกีฬาประเภทใดบ้างนะให้นักเรียนยกตัวอย่างมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ